สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า Ford Ranger นะครับและเจ้า Toyota Hilux Revo นะ อีก 2 ตัวแรงประจำช่องเรากันเลยทีเดียวเชียวนะก็วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก็จะเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับวันนี้เราก็ จะมาพูดถึงนะยางนะนี่ ยางนะ ชุดยางชุดแม็กนะว่า เราควรที่จะเปลี่ยนเป็นยาง MT นะล้อกระทะ นะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นแม็กนะหรือใส่แม็กแต่งนะหรือว่าแม็กธรรมดาก็ได้นะโรงงาน ยาง AT ดีนะ สำหรับใครที่ใช้รถกระบะตอนเดียวนะขับ4นะครับขับ4ก็ได้นะนี่ขับ2ก็ได้นะ ว่าควรจะใส่ยางแบบไหนดีนะคลิปนี้ก็อาจจะมีคำตอบนะสำหรับใครหลายๆคน นะ เราก็จะเอาประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง นะให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะว่าควรจะเลือกชุดยางแบบไหนดี นะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ต้องมา ดูก่อนว่า รถของเราเนี่ยมันเป็นรถ 4 wheel หรือว่ารถ ธรรมดานะขับเคลื่อน2ล้อนะเหมือน Ford เนี่ยขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ส่วนเจ้า Revo เนี่ย ขับเคลื่อน4ล้อนะ ซุ้มล้อมันก็ไม่เหมือนกันนะเป็นครึ่งวงกลม กับ ตัว U คว่ำนะครับมันก็จะแตกต่างกัน สิ้นเชิงนะครับสองรุ่นนี้ ก็ ต้องดูรถด้วยนะครับแล้วก็ดูงานที่เรา ทำด้วยที่เราใช้รถในการทำงานด้วยนะว่างานของเราเนี่ยเป็นประเภทไหนนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็บรรทุกปาล์มนะครับสองอันนี้เนี่ยบรรทุกปาล์ม เป็นหลักนะแล้วก็บรรทุกปุ๋ย เป็นรองลงมาเรื่องงานปุ๋ยกับงานปาล์มเนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเลยนะครับสองอันนี้ อย่างหนึ่งก็ลุยสวนด้วยลุยสวนเนี่ยโคลนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสวนเนี่ยไม่ได้เป็นทางชันอะไรมากมายนะแต่ว่า หน้าฝนเนี่ยดินมันค่อนข้างที่จะเปียกลื่น นะแล้วก็จมง่ายมากๆนะผมเลยก็ต้อง เลือกยางนี่ MT นะครับLINGLONG CROSSWIND MT นะค่ายไหนก็ได้นะครับแต่ ไอ้นี่มันถูกดีนะ <laughs> ก็เลยเอาLINGLONG CROSSWIND MT มานะครับ ขนาดยาง265 75 R16 นะ เอาไว้ลุยหนักๆนะแล้วก็บรรทุกหนักด้วย นะครับ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้ค่อนข้างที่จะดีเลย นะสำหรับเกษตรกรสวนปาล์มเนี่ยเพราะเห็นเขาใช้กันเยอะนะครับ ในกลุ่มสวนปาล์มแล้วนี้นะเขาใช้กันเยอะมากนะเจ้าตัวนี้นะ เพราะราคามันไม่ค่อยแรงด้วยนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงทนทาน นะ ผ้าใบ10ชั้น นะ ประมาณนี้ ส่วนเจ้ายางLINGLONG AT นะหรือว่าโอตานิ AT นะครับ AT 2000 นะครับ ก็ใช้งานในสวนได้ดีเหมือนกันนะ ถ้าลุยทั่วไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับแต่เมื่อ เราทั้งลุยทั้งบรรทุกด้วยเนี่ยมันก็ใช้ได้นะผมมองว่ามันใช้ได้นะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยทน นะมันจะไม่ค่อยทนทานนะมันจะบวมไวกว่าปกติ นะเพราะว่า ในสวนของผมเนี่ยที่เคยเจอนะฟรีล้อนะกระแทกหลุมอะไรพวกนี้นะ ยาง AT เนี่ยมันไม่ไหวนะจริงๆนะ ส่วนหนึ่งด้วยก็ของเราเนี่ยมันเป็น ขอบ17หน้าขอบ17เนี่ยหน้าเนื้อยางแก้มยางอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเล็กไปเลยนะถ้าเทียบกับขอบ16นะครับ การรับแรงกระแทกการรับ โหลดบรรทุกนะแล้วยิ่งไปฟรีล้อนะล้อผัดล้อฟรีในสวนนะโอ้โหแม่เจ้าโคตรมัน นะมันก็ทำให้ยางเนี่ยเกิดความร้อนสะสมนะเกิดแรงกระแทกนะทำให้มันบวมก่อนวัยอันควรนะ ของเจ้าโอตอนนี้ AT 2000เนี่ยก็บวมไปแล้วนะของรีโว ที่ประจำการในรีโวเนี่ยก็บวมไปแล้วชุดหลังครับ ส่วนฟอร์ดเนี่ยก็บวมไปแล้วเหมือนกัน นะชุดหลังเหมือนกันนะ ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าใช้งานค่อนข้างที่จะหนัก ไอพวกยาง AT เนี่ยก็เลยไม่ตอบโจทย์ <laughs> นะสำหรับเรานะงานสวนอย่างเรา นะ ก็แนะนำเป็น MT ดีกว่าถ้าใครลุยหนักบรรทุกหนักนะครับ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ แต่ถ้าส่วน AT เนี่ยมันก็ได้นะมันก็ได้นะแต่ต้องลดขอบนะเป็นขอบ16นะแล้วก็ ใช้เบอร์265 75ก็น่าจะได้เหมือนกันนะแต่ถ้าขอบ17เนี่ยมันคงจะไม่ไหว นะไปลดขนาดขอบลงนะเหลือขอบ16ครับใส่เบอร์ยางที่มัน oversize ซะหน่อยมันก็น่าจะไปได้นะ แต่ถ้าลุยหนักเนี่ย โอกาสจมน่าจะเยอะกว่านะเพราะดอก AT พวกนี้นะมันไม่ค่อย บั้งมันไม่ค่อยลึกเหมือนเจ้าดอก MT นะครับ ดอก MT เนี่ยบั้งมันค่อนข้างที่จะลึกนะ ประมาณนี้ บั้งมันลึกนะตะกุยโคลนได้ดีนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สรุปท้ายคลิปเลยนะครับก็สำหรับใครนะที่มีรถตอนเดียวนะไม่ว่าจะขับ2ขับ4แล้วก็เอามาใช้ในสวนปาล์มสวนอะไร ของคุณ ก็ได้นะลุยหนักๆนะก็ บรรทุกหนักด้วยนะก็แนะนำLINGLONG เอ้ยไม่ใช่เลยยาง MT ก็ได้นะก็ไม่ได้ให้ค่าโฆษณานะก็ยาง MT นะของค่ายอะไรก็ได้นะ เลือกที่มันผ้าใบ10ชั้นนะมันก็จะทนทานนะทนต่อแรงกระแทกได้ดีนะครับ ส่วนถ้าใครที่ลุยไม่เยอะนะวิ่งหลังถนนเป็นหลักเนี่ยก็ยาง AT ก็ได้นะครับ จะเป็นขอบ16หรือว่า17ก็ได้นะบรรทุกนานๆครั้งเนี่ยตัว AT ก็ตอบโจทย์ นะ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับก็เราจะมาพูดถึงเรื่องเสียงกันด้วยนะแถมให้อีกอย่างหนึ่ง นะเรื่องเสียงรบกวน นะเรื่องการบริโภคน้ำมันนะแล้วก็เรื่องความนุ่มนวลแม่เจ้าลิ้นพัน นุ่มนวลของเนื้อยางด้วยนะครับก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าถ้าเป็นยาง MT นะหรือว่ายาง mud terrain เนี่ย เสียงเนี่ยดังอยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักด้วยกินน้ำมันแน่นอนนะครับกินกำลังเครื่องแน่นอนนะครับกินน้ำมัน นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งด้วยนะความนุ่มนวลเนี่ยแม้ว่าจะเป็นขอบ16นะแต่เป็นยาง MT เนี่ยมันก็ ค่อนข้างที่จะแข็งนะ ส่วนยาง AT เนี่ยก็ เสียงเนี่ยก็จะดังน้อยหน่อยนะครับ นะ ดังน้อยหน่อยนะแต่ก็ยังดัง นะครับ กินน้ำมันไหมก็กินเพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นมานิดหน่อยนะครับจากยาง HT นะหรือว่า Highway Terrain นะแต่ว่ากินน้อยกว่าเจ้า MT อย่างแน่นอน นะส่วน ความนุ่มนวลเนี่ยก็นุ่มกว่า MT แน่นอนนะแม้ว่าตัวนี้เป็นขอบ 17 นะแต่เมื่อเราลองใส่ตัวนี้แล้วนะ ใส่ในเจ้ารีโวนะมันนุ่มกว่าเยอะเลยนั่นนุ่มกว่า MT ตัวนี้ กว่าเยอะ <laughs> ความนุ่มนวลนะก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะสำหรับใครที่ลังเล นะว่าจะใส่ยางAT หรือ MT ดีนะก็คลิปนี้ก็อาจจะมีคำตอบ นะครับ โอเคนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม